อันนี้แม่สิย่างเมือบ้านใดนี่
บ้านอาดชีทองเด้
โอ้ บ้านอาดทรายทองพุ้นเนาะ
บ่อีหล่า ขออนุญาตถามอีหล่าก่อนหน่อยหนึ่ง
ดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน บ่ว่าที่อยู่ภายในประเทศและต่างประเทศกะสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบของบ่าวคำไพบ่าวลาวอีกแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะฝากพี่น้องติดตามชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวคำไพแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง พอให้บ่าวคำไพมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเนาะ มื้อนี้ก็สิไปเยี่ยมยามถามข่าวทั้งหลานและก็ทั้งยายพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเนาะ สบายดี โอ้ มาจากทางใดนี่
มาแต่นา
โอ้ มากับหลานนี่บ่ โอ้
สบายดีนาง
โอ้ สบายดีล่ะ อีหล่ะ
โอ้ย ข้าหมา
โอ้ย ข้าหมาน้อยเนาะ ใช่อีกเอ็น ใช่อีกผู้หนึ่งจ้ะ
ผู้หนึ่งใช่ ผู้อยู่ไปนะแม่ ผู้ก็ตายอยู่หั่น
โอ้ อัน
อันนั้นเพิ่นหลานมีพ่อมีแม่นั่นก็อยู่นำข่อยหั่น หลานข่อยทั้งหมดนั่นนั่นกะ
โอ้ อันว่าที่อยู่เถียงต้นมีเห็นบ่
เออ
อันแล้วเฮาว่าสิแวะน้องเพิ่นบัดมาบ่เห็น เมื่อกี้นี่หาก็เลยมาพ้อนำทางนี่
หลานน่ะ
โอ้ นั่นกระโปรงก่อนก็ได้แม่ ยันจะว่าหน้ากระโปรงก่อนก็ได้ว่าหาบนะ
หนักยังเหรอ
หลานจะมีจักคน
จุนี่หั่น จุแม่มันลาวตายหั่น
โดย
โดย
ห้า
ห้าคน
เออ
ตอนนี้ไปไสเบิด
อยู่นำพ่อแม่นาพุ้นบ้านผู้ชัย
โอ้ ไปนำแม่นา
เออ
อยู่นำเจ้าจักคนเดี๋ยวนี้
ไปเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ อยู่แต่ผู้เดียวนี่ โอ้
ปงหาบก่อนเด้อแม่
ปงหาบก่อนก็ได้นะแม่
บ่นัก บ่ได้หนักเยอะ
โอ้ ยันว่าหนัก
หน่อยหนึ่ง เออ เพื่อเฮาสิ
อันนี้แม่สิย่างเมือบ้านใดนี่
บ้านอาดชีทองเด้
โอ้ บ้านอาดทรายทองพุ้นเนาะ
บ่อีหล่า ขออนุญาตถามอีหล่าก่อนหน่อยหนึ่ง
ปงหาบก่อนหน่อยหนึ่ง
อีนางชื่อหยังนาง
อีหล่าชื่อหยังอีหล่า ฮู้จักชื่อเจ้าของอยู่บ่
อีชุก
โอ้ น้องชุก
สาวชุก
โอ้ เพิ่น
สาวชุกเพิ่น
เพิ่น
จักปีแล้วนาง
บ่จื่อเด้อ
อันนี้เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวเฮานี่บ่
เพิ่นเว้า
เราบ่เคยเรียน เราบ่เคยเรียน
โดย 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 โดย
เพิ่นสิบ่ฮู้ภาษาลาวเฮานี่พี่น้องเนาะ ขอโทษ ขอโทษขออภัยนำ
เพิ่นบ่ฮู้จักภาษาลาวเฮาเนาะ สาวแก้ว
โรงเรียนเนาะ
ก็คือทางแม่นี่ก็
บ่ถุงน้อยนะ
ได้ย่างออกมาไฮ่มานานี่ ออกมาคู่มื้อบ่ หรือว่าจังใดนี่
คู่มื้อละ
โอ้ คู่มื้อแหละกลับไปบ้านอาดทรายทองพุ้นเนาะ
โอ้ ย่างเอาบ่
ก็ย่างละ คู่มื้อ
โอ้ ก็ย่างคู่มื้อ มานา มากนมันบ่แม่ หรือว่ามาจังใด
มากนมันช่องชำคุมหั่นแหละ
โดย โดย โดย
ตัดเอา
โดย อันทางแม่ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่นี่
เฮ็ดก็บ่กุ้มกิน อึดข้าว ปี
ปีหนึ่งเฮ็ดได้จักเป่า ปีหนึ่งได้บ่จัก
10 สอบ
โอ้ ปีหนึ่งได้ 10 เป่าเนาะ อันคือทางอันที่ว่าอันพวกน้องอันสี่ห้าคนนี่ก็พ่อเขาอันนั้นบ่ได้เอาเมือเลี้ยงนำจักคนซะ
อยู่นำข่อยหมด
อ๋อ อยู่นำเจ้าเบิดเนาะ
ປິ່ນມາທາງນີ້ມັນຈະແຈ້ງ.
ຄືວ່ານ້ອງນີ້ ລູກເພິ່ນນະມີຫ້າຄົນ. ໂອ້ ໄດ້ຢູ່ ແມ່ເອົາມາລ້ຽງເບິດບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃด?
ມາໄລ່ນຳນີ້ແຫຼະ ປະກໍປະບໍ່ໄດ້ເນາະ ເຂົາເຈົ້າໄປນຳ.
ໂອ້ ເພິ່ນ
ບໍ່ມີໃຜລ້ຽງ ບໍ່ມີໃຜເກືອນີ້ຫັ້ນ ຄືຄົນປ່າຄົນເຫາະໄປຕາມດົງຕາມປ່າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ກ່ອນນະ.
ແລ້ວຄ່ອຍເກັບລ້ຽງ.
ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນເດ້ຊະ?
ແມ່ເຖົ້າເພິ່ນກໍເສຍ. ໂອ້ ຍັງແຕ່ພໍ່ເຖົ້າຢູ່ບ້ານກາງພຸ້ນ.
ພໍ່ເຖົ້າ
ກໍເອົາເມຍແລ້ວນັ້ນກະ.
ຄັນຊິໄປຢູ່ນຳກັບແມ່ເຖົ້ານ້າເນາະ. ເພິ່ນກໍຊິບໍ່ແພງ. ໂດຍ
ຢູ່ນຳຍ່າ.
ເຈົ້ານະເປັນຍ່າ?
ຍ່າຂ້ອຍຫະ.
ໂອ້ ໂດຍ ກໍເລີຍເອົາຫຼານມາລ້ຽງ.
ກະເພິ່ນກະ
ກະເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຢູ່ບໍ່ເຈົ້າກະ?
ເຮັດໄດ້ 10 ຊອບປີນີ້ຂ້ອຍວ່າລະ.
ໃຜພາເຮັດນະ?
ລູກເຂົາແຫຼະ. ລູກກໍພໍຕາຍແລ້ວກໍເຮັດນຳລູກ ໄປນຳລູກ.
ບັດນີ້ກຸ້ມກິນຢູ່ບໍ່ລະ?
ມັນບໍ່ກຸ້ມ ໄດ້ 10 ຊອບປີນີ້ກໍຊິເທື່ອກຸ້ມ.
ໂດຍ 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 ໄດ້ເຂົ້າ 10 ຊອບ. ກະຫຼານອີກ. ອ້າວ ແຕ່ເກົ່ານະເຂົາຢູ່ນຳເຈົ້າບໍ່?
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນຢູ່ນຳພໍ່ເຖົ້າລາວ ຢູ່ບ້ານໂພນແພງໃຫຍ່ແຕ່ກີ້ຫັ້ນ.
ບັດນີ້ແຫຼະມາຢູ່ນຳເຈົ້າເບິດຫ້າ.
ແມ່ຕາຍແລ້ວມາຢູ່ນຳຂ້ອຍໝົດບັດນີ້.
ບັດນີ້ຍັງເຫຼືອແຄ່ຄົນດຽວນີ້. ອີກສີ່ຄົນໄປນຳພໍ່ບໍ່?
ສອງໄປນຳພໍ່.
ສອງໄປນຳພໍ່. ອ້າວ ສັງວ່າລູກລາວຫ້າຄົນຊະ.
ກໍຫາຜູ້ໜຶ່ງຫັ້ນໄປທຳງານ.
ໂອ້
ຜູ້ເອື້ອຍຫັ້ນ.
ຜູ້ເອື້ອຍໄປທຳງານຢູ່
ສະຫວັນ.
ສະຫວັນບໍ່ແມ່? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຜູ້ອ້າຍກໍຢູ່ນຳອີຕາລາວ ຜູ້ອ້າຍຫັ້ນ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ຢູ່ນຳອັນນະບ່າວ. ໂອ້ ອີກສາມຄົນນະມາພີ້. ແຕ່ວ່າຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ນຳເຈົ້າ ສອງຄົນຢູ່ນຳແມ່ນ້າ. ໂອ້ ເພິ່ນໄປຂວດມັນບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຂວດ.
ອັນນີ້ຜູ້ນ້ອຍເພິ່ນບໍ່ຢູ່ນຳເຈົ້ານີ້?
ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້.
ຜູ້ໃຫຍ່.
ນ້ອຍຫຼຸດອັນນີ້ອີກ.
ອັນວ່າຜູ້ນ້ອຍນະຢູ່ນຳພໍ່ບໍ່?
ມື້ອື່ນມື້ຮືນີ້ແຫຼະ ເຂົາເຈົ້າມາພີ້ຫັ້ນ.
ໂອ້
ເອົ້າ ຄືມາໄວແທ້?
ມາ ເຂົາເຈົ້າເມືອຫົດຢາເຂົາເຈົ້າ.
ໂອ້ ເມືອຫົດຢາ.
ໄປຂຸດມັນຢູ່ພີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າເປັນຄົນລ້ຽງຫຼານ.
ແລ້ວກະຍ່າງທຽບມານາເພິ່ນກະໄກເດ້ສາວແກ້ວເອີຍ.
ແມ່ນ.
ກະພາຫຼານຍ່າງມາທຸກມື້.
ໄປເຮັດຫຍັງຢູ່ນານະ?
ຂຸດມັນ.
ປູກມັນບໍ່? ໂອ້
ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ຊິຫາກໍຂຸດສອງມື ຕັດເອົາເນາະ.
ໂດຍ ກະທາງບ່າວຄຳໄພກະກາຍໄປຢູ່ ກາຍໄປນາເພິ່ນກະ ກະຮ້ອງຖາມເພິ່ນຢູ່.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຂຸດກັບຫຼານສອງຄົນນີ້ບໍ່?
อีหล่าแล้ว กะขุดน้ำยายบ่ลูก
ละอายได้
เด็กอายกับแม่เพิ่นบ่ฮู้ภาษาลาวเฮานี่เนาะ พี่น้องเอ้ย
ฮู้แน่บ่ฮู้แน่
จากนี้เมื่อนี่ค่ำบ่แม่ฮอดน่ะ
บ่ได้คำปานใด
อ๋อบ่ค่ำปานใดเนาะ
เจ้าคิดว่าใกล้หรือไกลจะมานี่
ไกลเติบแหละ <laughs> เคยไปแล้วเนาะ
<laughs> กำลังสิเว้าเพิ่นว่าบ่ไกลก็อ้าคือมาไกลแท้ก็สิว่า
พาพวกลูกมานี่ก็โอ้ถือว่าไกลเลยเนาะ
มัน
แม่น
โดย
หาหลักพุ่นบ่จะฮอดบ้าน
อืมแม่นความเจ้าอยู่
แต่บ้านนาค่อยนี่พุ่นเมื่อบ้านใหญ่ก็บองช่องแหลมพุ่นกุด
อ๋อ
เคย
แต่กี้หั่น
เคยแบบเคยไต่กระบองย่างนำทางกันบ่แม่
แต่พอเท่ายังหั่น้
โอ
โอ
แต่กี้แต่ก่อนหั่นนี่พอเท่าเชียร์แล้วก็อยู่ผู้เดียวมานี่
้ ไล่ยังมื้อกินแดงมื้อนี่
หั่นทั่วแฮกำนึง
โอ้ได้หมกถั่วแฮเนาะ
ได้
อันว่าอันฟืนนี่ต้องหาเมื่อทุกมื้อบ่นี่ฮะ
บ่นะจะหามื้อนี้แหละ
โอ้ หาเมื่อแต่ไกลเนาะแถว
หามากระบอกคู่มือหั่นแล้วพา
โอ้มักผ้ามักบกคาย โลเท่าไหร่ทางนี้
ลูกสิพา
โล15โอ้โล 15,000
มื้อหนึ่งทับได้จักฮอดบ่2โล
ฮอดแล้วคันทับหมดมือหมดแว่นอันนี้ขุดมันแน่เนาะ
โอ้หาเก็บแถวนี้แหล้วเนาะหมากกระบกกันเนาะ
อยู่นะนะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็อยากถามน้องเพิ่นผู้ใดให้ชัดเจนเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักภาษาเฮาสาวแก้ว
โดย อันเฮือนน้องเพิ่นก็มีอยู่บ่ เฮือนดั้งเดิมของเพิ่นน่ะ
น้อยชำเที่ยงค่อยเห็นเที่ยงค่อย
โดยเห็น
บ่เห็นนะเฮา
ชำนั้นแหละ เฮือน
เออบ่คำไผเห็น
ลูกน้อยนี่อยู่หั่น
โดยเห็น
อื
เพราะว่า
ชำเที่ยงค่อยละ
ขี่รถไกลมาหั่น
โอ้
เฮือนก็เจ้าอยู่นำพ่อนำแม่เขาอยู่พุ่นวางหันนั่น
แม่นๆคือว่าเจ้านี่
แม่ตาย
ตัวบ่เปิดแสงมันก็มาอยู่นำน้องมาอยู่นำเจ้าตั้งแต่ยังอันแม่ตายครั้งแรกเลยบ่หรือว่าหากะมา
บ่จะหากับเมื่อปีนี้
หากะมาปีนี้
บ่มี
แต่ก่อนอยู่นำไผซะ
อยู่นำพ่อเฒ่าหั่นแหละแล้วพ่อเฒ่าเอาเมียแหละ
เออพ่อเฒ่าเพิ่นฮะ
แล้วก็ปะหลานมานี่
โอ้
เขากินก็บ่มีแล้วก็บ๊อบไปน้ำยา ยาก็บ่มีหักคอยาเป็นแม่ยิง
อืม
อันนั้นเป็นผู้ชาย
โดย บัดพ่อเฒ่าเป็นผู้ชายแต่บ่กล้าไปขอเนาะ
อืมโดย
โอ้โดย
ไปทำงาน
แบบว่า พ่อเฒ่าเพิ่นหากะเอาเมียหากะเอานี่เนาะ
หาเอาปีนี้
โดหากะเอาก็เลย อ่า บ่ได้หลานบ่อยู่นำ
โดยแม่น
เพราะว่าเพิ่นเอาเมียใหม่ก็สิบ่กล้านี่เนาะ
เพิ่นเอาเมียใหม่ ก็หลาน
แม่เฒ่าหน้า
บ่ติด บ่ติด
ก็สิบ่อยากอยู่นำแม่เฒ่าหน้าเนาะก็เลย
แม่น
มาแล่นใช้เม็ด
มา ไปแบบ
หญ้า
เลาะไปเลาะมาแบบ ธรรมชาติแล้วก็ทางย่าก็เอามาเลี้ยงเนาะว่าได้ก็ดี
ไป ไปคือคนพี่บ้าพี่หัวนี่แหละ
แม่นเป็นเว้าง่ายๆเด็กเร่ร่อนเนาะจนบ่ได้ร่ำบ่ได้เรียนบ่
โดย
บ่
โอ
กลาง้ค่ำก็ไปกลางคืนก็ไป
เอาไปเฮ็ดกลางคืน
ไปหาพ่อหาไม่เท่านี่แหละ
โอ้นึกเทื่อบัดอยากเนาะ
ผัวแม่หันพ่อหันไปเอาบ้านผู้ชายแล้วก็ไปใช่พ่อหันแหละ
ย่างไปหาพ่อกลางคืนเลย
ว่าพ่ออยู่เฮือนค่อยบัดพ่ออยู่บ้านผู้ชายบัดนี้
อื
ก็กลับไปกลางคืนใช่พ่อหัน
ม ขอบกินฮอดพ่อเนาะ
ย่างตอนกลางคืนเลย
อืม
ย่างไปฮอดกลางคืน
อืม
อ้าโธ่พี่น้อย เด็กน้อยไปสามคนเขาบ่ดีว่า
แต่ ฝนตกแห้งๆหันชามคนละ
อ๋อ
อืม
ไก่คันเท่านึงก็ไป
แบบว่าหิวข้าวอยากข้าวเนาะเว้าได้ก็อยากข้าวครับบ่มีผู้
เออ อยากเข้าแล้วก็ไป มันมีไฟนำพา
ใหญ่บ่มีพ่อแม่ก็บ่ได้อยู่นำอยู่แบบทั้งเด็กน้อยสามคนอยู่ลำพังเนาะเวลาหิวข้าวก็สิ
ไปละ
ยากลำบากไปหาพ่อหาแม่กลางค่ำกลางคืนก็เฮ็ดได้เฮ็ด
ไป อยากเนาะ
สิเฮ็ดจั่งใดไปซะใต้โคมบ่หรือว่าแบบย่างไปโลด
ไปมืดนี่แหละ
ป๊
งุ้มไปเลย
งอมไปเลยแหละ
า
อ้าโธ่
เว้าแล้วก็ลำบากชีวิตแสนรันทดเนาะสาวแก้ว
แกนมาในบาก
แม่น ชีวิตของ
จนให้จนห้อง
ของน้อง แบบ
น้อง เอื้อยเพิ่นชื่อหยังก็เอื้อยเพิ่น
ชาวลือ
สาวลือ
เอื้อยสาวลือ
น้องผู้นี้เด้ซะ
ชาวไทย
สาวไซ ไซ
ใช้สายใช้
ไซ
ใช่
ไซ นึกว่าไซ
อันนี้เป็นชาวชุก
โดย ชื่อสาวไซเนาะ
โด
น้องไซ
ย
ถือว่าเพิ่นน้องไซได้พาน้องไปเนาะ
ผู้นี้
บ่จักความสิ
ชวนไป มันน้อยอันนั้นน้อยลี่ตัวนั้นค่ะ
บ่จักความสิ
แข่งฝนไปแล้วบ่ตอนนั้นน่ะ
หาอยู่หากินให้น้องเวลาน้องอยากเข้าว่าซั่นจ้ะ
อันนี้ละเอ่ย
โดย
ก็เลยจำเป็นต้อง พาน้องฮุบเหาะไปหาย่าหรือว่าหาพ่อเนาะ โอ
กิน้น้ำพ่อกินน้ำยา
ย สิได้พี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากเนาะ คนเฮาชีวิตต้นทุนบ่คือกัน
ต้นทุนต่างกันเนาะสาวแก้ว
แม่น
มันบ่คือกัน
ต้นทุนมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ยต้นทุนบ่เหมือนกัน
โดย
ชีวิตเลือกเกิดบ่ได้
แต่เราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ
แม่น ก็ สู้ๆกันต่อไปพี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเป็นกำลังใจให้ทางยายเลี้ยงหลาน เนาะ
แล้วก็ทางน้องเพิ่นนำเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ลำบากหลายพี่น้องเอ้ย พังเพิ่นเว้าแล้วก็คือสิชีวิตเพิ่นนี่ คือสิทุกข์
แกนว่าทุก
ยาก ข้าวกินก็เฮ็ดนาก็ได้แต่10กระสอบหนึ่งสาวแก้ว
อ๋อบาดเบิดไปเอาใช้สะบาดเบิดน่ะ
ไปดำหน้าเขาจนอยากตาย ถามผู้ใหญ่เพิ่นหั่น
อืม
โดย
โอ้
เฮ็ดในนั้นนะ
เพื่อหาข้าวมาเลี้ยงหลาน เพื่อความอยู่รอดเนาะ เอ้าเพิ่นบ่นั่งเพิ่นยืน
เพิ่นฟ้าวบ่
บ่ได้พาบันไดแล้ว
ฟ้าวบ่โอ้นั่งซะเมื่อยแข้งแต่เฮาก็ยังเมื่อยคือกันบ่แม่
เออ เออ
โอ้ก็แบบนี้แหละแบบว่าเด็กน้อยมันเพิ่นบ่ได้ร่ำบ่
บ่
เพราะว่าบ่ได้ร่ำได้เรียนบ่ได้
ได้เรียน
บ่ได้ทำเรียน
เพิ่นบ่รู้การศึกษาเนาะเพราะว่าคันสิเข้าโรงเรียนก็คือเว้าได้สาวแก้วเอ้ย
คันผู้นั้นเจอบ่ได้อายดอกผู้ก็อยู่นำข่อยหั่นผู้หนึ่งหั่น
เอ
โดย
ลาวละเอียดอะนะ
า เป็นลาวตัวน่ะ
แต่ว่า
ลาวเฮียนอันนั้น
ตอนนี้เราอยู่บ้านบ่
อืม
หรือว่าอยู่ใดอยู่นาบ่
บ่จักหน่อยก็เมื่อแหละ เมื่อนำแม่เมื่อนำพ่อนั่น
โดยหลานอีกอันอีกพ่อหนึ่งเนาะอันนั้นเนาะ
โดย
โดย
หลานโตมันยิ่ง ລູກສາວໂຕແມ່ຍິງຫັ້ນນະ ໃນຫຼານ
ມີແຕ່ລ້ຽງຫຼານບໍ່ເຈົ້ານະ?
ບໍ່ນາ ໂຕນັ້ນພໍ່ແມ່ເຂົາເຈົ້າຢູ່.
ເພິ່ນໄປສ້າງຄອບສ້າງຄົວໃໝ່ແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ໂດຍ ກໍອີ່ຕົນແຕ່ທາງເດັກນ້ອຍເນາະ ເວລາບໍ່ມີກິນກໍເລີຍພານ້ອງໄປຮອດກາງຄ່ຳກາງຄືນ. ຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ບັດນີ້ ກໍຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທ່ານໃດເຫັນຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຢາກຊ່ອຍອຸດໜູນອຸ້ມຊູທາງຄອບຄົວຂອງແມ່ເຖົ້າ ແມ່ເຖົ້າຫຍັງເກາະ?
ແມ່ເຖົ້າເຕັມ.
ແມ່ເຖົ້າເຕັມ. ໂດຍ ກໍຕິດຕໍ່ເຂົ້າມາທາງຊ່ອງຊຸມເຮົາໄດ້ເດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍເປັນຄົນລ້ຽງຫຼານ ຫຼານນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດັກກຳພ້າ.
ໂດຍ.
ໂຮງຮຽນກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າ ຖ້າວ່າມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນຊິສົ່ງເສີມໃຫ້ເຂົ້າ ເຈົ້າຊິໃຫ້ຫຼານເຈົ້າເຂົ້າຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າ ລາວບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນ ບໍ່ເຂົ້າຫັ້ນ.
ຢາກໃຫ້ເຂົ້າແບບວ່າພໍໄດ້ເປັນໜັງສືເນາະ.
ລາວບໍ່ເຂົ້າ
ພາສາລາວບໍ່ເຂົ້າບໍ່?
ບໍ່ເຂົ້າ ບໍ່ຮູ້ພາສາລາວ ແລ້ວກໍໄປນຳຍ່າ.
ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ພາສາລາວ ມີແຕ່ໄປຢ່າງດຽວ.
ຖ້າວ່າມີໂອກາດຮຽນກໍ ທາງເຮົາກໍຈະສະໜັບສະໜູນໃຫ້ນ້ອງ
ກໍມີແລ້ວ ຢູ່ບ້ານເນາະ ເພິ່ນກໍມີໂຮງຮຽນ.
ເຂົ້າໂຮງຮຽນ
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຄັນທາງຍາຍນີ້ກະ ຄັນມີທາງຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມາຊ່ວຍຊູເນາະ ທາງຍາຍນີ້ກະຊິບອກເພິ່ນເຂົ້າກະໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ເຂົ້າແລ້ວ ເຂົ້າໄປແລ້ວກໍໄປເນາະ ຄົນໄດ້ຮ່ຳຮຽນຄືໄດ້ ຄົນເຄີຍຮຽນ
ລູກຄືຫຼານກໍຊິຟັງຄວາມຍ່າຄວາມຫຍັງໄປແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ລົດໃຜເດ້?
ສຽງລົດໄຖມາ ຄືຍາຍເພິ່ນຊິໃຫ້ຍາຍເພິ່ນຂີ່ລົດໄຖເມືອເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍຊິບໍ່ລົບກວນເວລາເພິ່ນ.
ໂດຍ ເພາະວ່າຕອນນີ້ມັນກໍຄ່ຳແລ້ວເນາະ ສາວແກ້ວ.
ແມ່ນ ເພາະວ່າ
ທາງອັນວ່າຍາຍກັບຫຼານກໍທັງຫາບແດ່ເນາະ ກໍເພື່ອເພິ່ນຍ່າງຮອດກໍຊິມືດເດ້.
ຄັນຍ່າງກໍຊິໃຊ້ເວລາດົນ.
ພໍໄດ້ຍິນສຽງລົດໄຖມາ.
ໂດຍ.
ຢ້ານວ່າໃຫ້ເພິ່ນຂີ່ລົດເນາະ ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວກັບ ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈທາງຍາຍເພິ່ນທີ່ສະຫຼະເວລາໃຫ້ເຮົາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ. ອ້າວ ສະບາຍດີແມ່.
<laughs>
ສະບາຍດີນ້ອງນ້ອຍ. ໂອ້ຍ ໝານີ້ ໝາເອົາມາໃຫ້ຂ້ອຍນະ ໝານີ້ມາ ເອົາມາໃຫ້ຂ້ອຍນະ ໝານີ້.
ເປັນຈັ່ງໃດເນາະບັດນີ້? ຫັນມາທາງນີ້.